ยาย
จ้าគ្នាដាក់ដង โอ้
<laughs> ดะโด
นาออยอยู่ที่ตะบารจีกมาออยยายด้วยอ่ะ
อะไรนะ
ที่ตะบารจีกอ่ะ
ก็สอนอยู่ว่าคอตตันบาท
เอาขัดตอนบาท
เออ
บัตรตนาฮะ
<laughs> พัฒนาหนึ่งสองสาม
หน้าฮะบันยูมาออยเลยอันสั่งตรุนดองให้ได้นิ่มยอมยูมาออยอันมีเต้าดอลสว่อง โอ้ยอาจีกเนี่ยมันคันหัว
<laughs> นี่ไง
อ๋อขอบคุณค่ะ
เออ
นึกว่าลืมขอโทษเด้อ
ไม่ลืมดอก
คันหูไม่รู้ทำยังไง
<laughs>
เอาทุเรียนมาปั่นก็ไม่หาย
แต่บ้านเดินเดี๋ยวหนูจะรีบไปถ่ายคลิป
โอ้คนคันหูนู้ตะบันลืนๆเออ
<laughs>
<laughs>
จะเคยเกิดเองคันหูนี่
ผมมีระบาดตะปันกิมกุยคันหู
หนูไม่ค่อยคันเหมือนยายหรอก
โอ้คันเรื่อยๆแหละคนเราจะคันทุกคนถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะ
<laughs> ยายรวยจ้ะ
<laughs> ยายรวย
หนูไม่ค่อยคันหรอก
ไม่เชื่อ
<laughs>
เปล่าจังไดก็ไม่เชื่อดอก <laughs> คันยังแรงเลยเนี่ย
<laughs> สวยจ้ะ
โอ้ ระเมื่อเมียนเองแน่ระจี
เออเนา
กันลาดโจลบ่ฮะ
<laughs> งบจอลพอดี
ใจกันลาดโจลระจีก เมื่อมีกันจะว่าเวคันคันลองใบบนดับชนำนะเวมเตือนชอบคันหนู เราไม่จ้าหนูคันก็คันก็ได้เวก็ได้เหรอ
มันไม่เป็นไรหรอกแต่
คนเรามัน
คันหูนี่
คนเรามันมีสิทธิ์คันทุกคนเลยแต่จะคันสไตล์ไหนอ่ะ
เอา เอ๊
ตลอด
จะหอยกระเองหรือเมื่อ
มันระเมื่อไอ้เต็กเนี่ยระเมื่อจีกเนาะ
ไหนมุกแจงเกิดยาย
นี่ไง
อะไร
ที่ตะบารจีกยายอ่ะ
<laughs> ตราอะไรเนี่ย
ตราไอ้นอยี่ห้อกระเอเปียกเนี่ย <laughs> แค่นี้